สวัสดีค่ะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ เราได้ส่งมอบรถกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับคุณลูกค้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมสถาพรนันมีแก้วครับ
คุณพี่สถาพรนะคะ วันนี้มารับรถอะไรเอ่ย
มิตซูบิชิแลนเซอร์ครับ
มิตซูเลนเซอร์นะคะ ตอนนี้ก็ปี สองพันแปด เนาะ
ครับ
อ่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะแสนแสนสี่โอ้โห ถูกมากค่ะ คุณผู้ชมแลนเซอร์แสนสี่ผ่อนเท่าไหร่คะคุณพี่
สองพันกว่าบาท
ผ่อน สองพัน กว่าบาทค่ะ คุณผู้ชมค่ะรถที่นี่นะคะมีเริ่มตั้งแต่ผ่อน สองพัน นะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ได้รับรถแล้วสวยไหม
สวยครับ
รถสวย อ่าการจัดไฟแนนซ์เนี่ยนานไหม
ไม่นานครับ
ไม่นานเนาะบริการดีไหมเอ่ย
ครับ
ค่ะดีค่ะดูแลพี่ตลอดเลย
<laughs>
บริการสุดยอดเลยเนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็อันนี้คุณพี่รู้จักกับมาริโอ้มอเตอร์ในช่องทางไหนคะ
ไอเฟซบุ๊กออนไลน์ครับ
อ๋อดูทาง Facebook ออนไลน์เพจไลฟ์สดใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อดูทางเพจนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ทราบว่าพี่ทำอาชีพอะไรคะ
ไอเฟอร์นิเจอร์ครับ
เฟอร์นิเจอร์เป็นรับเหมาเหรอคะ
ไม่เป็นพนักงานบริษัทครับ
อ๋อเป็นพนักงานบริษัททำเฟอร์นิเจอร์นะคะคันนี้ทางมาริโอ้มอเตอร์เนี่ยรับประกันให้ไหม
รับประกันครับ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะรถ
แล้ว
ราคาแสนกว่านะคะผ่อน สองพัน แล้วก็รับประกัน
รับประกันหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
โอ้รับประกันหนึ่งปีแล้วก็มีดูแลฉุกเฉิน
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยสุดยอดจริงๆนะคะ impossible มากนะคะโอ้โหฝากบอกต่อด้วยนะคะ
นะครับ ทุกทุกคนที่สนใจรถมาที่มาริโอ้มอเตอร์ได้นะครับ บริการดีมากครับ
สุดยอดนะคะโอเควันนี้ขอเป็นตัวแทนจาก Mario Motor นะคะขออวยพรให้รถคันนี้นะคะขอมอบความสุขให้คุณพี่เจริญรุ่งเรืองนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
สุดยอดบริการหลังการขาย บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูแลเครื่องเกียร์ทุกคัน ดูแลทุกระดับทุกท่านสุดประทับใจ Mitsubishi Lancer หนึ่งจุดห้า จี แอล เอส ซี เอ็น จี ปี สองพันแปด ราคารถเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนงวดละ สองพัน บาทเท่านั้น ไปดูรายละเอียดพร้อมกันว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหน สนใจติดต่อได้ง่ายๆที่นี่ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ชมรถสวยๆกรุณากด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ